วันนี้เราจะพามาเดินตลาดเช้าที่ดังที่สุดในเมืองซีอาน มาดูกันว่าตลาดที่คนจีนจากทั้งประเทศมาหาของกินกัน
ขนาดฝนตกอ่ะคนยังเยอะขนาดนี้อะทุกคน
จะมี street food อะไรน่ากินบ้าง นี่น่าจะเป็นตลาดเช้าที่ของกินเยอะที่สุดเท่าที่เราเคยเดินมาแล้วทุกคน
เหมยฮันเหมยตอนนี้6:12แล้วทุกคน
เราก็เริ่มต้นวันที่โรงแรมในเมืองซีอาน เพิ่งเคยมาเมืองนี้ครั้งแรก ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าฝนจะตกต้อนรับเราแบบนี้ แต่อุตส่าห์มาถึงนี่แล้วก็ต้องไปให้สุด
你好你好พี่เขาหลับ ทำไงดีอะทุกคน นี่ค่ะ เสื้อกันฝน คือวันที่เรามาพยากรณ์บอกว่าฝนจะตกทั้ง3วันเลย <laughs> อะไรมันจะโชคดีขนาดนั้น ซื้อเสื้อกันฝนไว้เลยนะ เดี๋ยวค่อยใส่ดีกว่า เดี๋ยวเรียกรถก่อน เฮ้ยหรือว่าเดินดี เดินก็ได้มั้ง ไปกัน
ในแมปบอกว่าตลาดอยู่ห่างจากเราแค่1 กิโล เราก็เลยประหยัดค่าแท็กซี่ตั้งหน้าตั้งตาเดินไป ตั้งใจตื่นมาหาของกินก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะต้องมาประสบภัย
เขาบอกว่าเดี๋ยวข้ามแยกตรงนี้ไปก็ถึงแล้วทุกคน เนี่ยตรงนี้ใช่ปะ ถึงแล้วทุกคน เสี่ยวนานเหมือนเจ้าชื่อ คือฝนตกยังมีคนมาเดินอยู่เลยอะ
แต่พอเห็นของกินก็รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วทุกคน ตลาดนี้เรียกว่าเซียวนานเหมือนเจ้าชื่อ เขามาถึงทุกคนก็จะเจออาหารเช้าขึ้นชื่อเมืองซีอานแบบนี้ ในป้ายเขียนว่าเป็นร้านโบราณขายมาเกิน 60 ปี ฝนตกแบบนี้คนยังต้องต่อคิวทุกคนเชื่อไหม หน้าร้านจะมีคุณป้าหนึ่งคนกับกาน้ำยักษ์อันใหญ่ ยืนดูอยู่สักพักแล้วก็ยังไม่รู้ว่าอันนี้คือซุปอะไร พอลูกค้าสั่งปุ๊บคุณป้าก็จะยื่นไข่ต้มชาให้ เสร็จแล้วก็หยิบแป้งทอดมาขยำใส่ชาม แป้งทอดอันนี้คนจีนเรียกว่าหมาฮัว กินคู่กับซุปร้อนๆจะไม่อร่อยได้ยังไง street food เมืองซีอานเขาบอกขึ้นชื่อเรื่องแป้ง อย่างอันนี้เป็นแป้งทอดไส้กุ้ยช่ายกับวุ้นเส้น 1 ชิ้นตักไส้ไปทั้งหมด3ทัพพีณจุดๆนี้เราก็ลุ้นอยู่ว่าทอดออกมาแล้วไส้ข้างในจะไม่แตกใช่ไหม1ชิ้น5หยวน25 บาท ทอดมาร้อนๆกรอบนอกนุ่มใน เดินมาอีกนิดเจอเมนูหนึ่งที่ทุกคนน่าจะติดใจ จะเป็นแป้งอบมาร้อนๆออกจากเตามาใหม่ๆ บางร้านจะใส่หมูสามชั้น แต่ร้านนี้ใส่ขาหมูทั้งเนื้อทั้งหนังเอามาสับรวมกัน
ร้านนี้คนเยอะมาก
จากทั้งตลาดร้านนี้คนต่อแถวเยอะสุด เราก็เลยไปดูว่าเขาต่อแถวซื้ออะไร ข้างหน้าร้านก็จะมีเชฟหลายคนยืนเรียงกัน เอาแป้งมาแผ่ออกใส่เนื้อวัวสับแล้วก็ต้นหอมลงไป ไปหามาเขาบอกว่าแป้งไส้เนื้อวัวอันนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ สมัยราชวงศ์ถังเมนูนี้ถือว่าเป็นอาหารของฮ่องเต้ จะเป็นแป้งบางๆเอามาม้วนซ้อนกันหลายๆชั้น เสร็จแล้วก็ทอดให้ข้างนอกสีเหลืองกรอบ ของร้านนี้จะมี2ราคาแบบเนื้อปกติกับเนื้อเยอะ แบบปกติ 25 บาท แบบเนื้อเยอะ 40 บาท แต่เห็นความยาวแถวแล้วเราก็ถอดใจ
这个叫什么叔叔？
แป้งไส้เนื้อส่วนใหญ่จะเป็นแบบเนื้อตุ๋นไม่ก็เนื้อทอด แต่เมนูนี้จะใช้เนื้อเอามาคลุกกับแป้งข้าว แบ่งเป็นเข่งเล็กๆแล้วก็เอามานึ่ง กินคู่กับแป้งฟิลมันโถทาน้ำมันพริก เข้าตลาดมายังไม่ถึง 20 นาที
来油塔子啊，新鲜油塔。
street food เมืองซีอาน่ากินทุกอย่างเยอะจนไม่รู้จะกินอะไร
第一口一定要先吃原味儿，然后就着泡菜蘸着辣子吃，不要搅啊！你看它是纯手工的啊，粗细不匀。
เขาบอกเป็นเส้นที่ทำจากแป้งแล้วก็มันหมู ทำทีละก้อนแล้วเอาไปนึ่ง มีมาตั้งแต่โบราณบางอย่างหากินยาก
这个是什么？
ข้าวหมู
โดยเฉพาะเมนูแป้ง อยากกินแบบไหนที่นี่มีหมดตั้งแต่แป้งทอดแป้งนึ่งแป้งอบ ยังไม่สะใจก็มีแป้งต้มในน้ำซุป เป็นหนึ่งในของกินขึ้นชื่อเมืองซีอาน เขาจะเอาแป้งมาบีบเป็นชิ้นเล็กๆต้มในน้ำซุปเนื้อแกะ พอน้ำซุปเริ่มงวดก็เทใส่ชามไป บางทีคนในพื้นที่เห็นคนเยอะไม่อยากนั่งกินในตลาด เขาก็จะพกกระติกเล็กๆมาเอง เริ่มต้นวันด้วยมื้อเช้าเบาๆที่จริงใจ มาซีอานจะมีของหวานขึ้นชื่ออันหนึ่งที่เราหมายมั่นตั้งใจ เขาจะนึ่งมาเป็นหม้อใหญ่ๆ เป็นของขึ้นชื่อเมืองซีอานเรียกว่าเจิงเกาเลยทุกคน
好好看，美很美。是用什么做的？叔叔？
糯米做的。
糯米。
哦，
然后有红枣是吗？
然后有红枣，还有芸豆、四季豆都可以。
好大一个。
บอกคุณลุงว่าเอาหนึ่งกล่อง คุณลุงก็จะตักขึ้นมาปาใส่กล่องไปแบบนี้ กล่องหนึ่ง5หยวน25 บาท ได้มาเต็มกล่องแล้วว่าขนาดกำลังดี เดินมาอีกนิดเจอร้านหลุยตากุนพอดี จะเป็นโมจิของจีนคลุกกับผงถั่วหนึ่งกล่องรวมมาทุกแบบมีหลายไส้ จะไม่ลองก็ไม่ได้ไหม
这根来份驴打滚了，刚出锅的。
ได้ของหวานแล้วเราก็เลยเดินมาหาของคาว ขอยกให้เมนูนี้เป็นรักแรกพบ เขาจะเป็นแป้งแผ่นบางๆเหมือนแป้งปอเปี๊ยะ ปาดเนื้อวัวบดปรุงรสไปข้างใน พอได้หลายแผ่นเขาก็เอาลงไปทอดในน้ำมัน ได้ออกมาเป็นเกี๊ยวไส้เนื้อขนาดเท่าจานบิน แผ่นนี้บินเข้าปากสักชิ้นจะไม่ขออะไร
多少钱？好的。
ถึงเวลาที่เรารอคอยที่สุด เราก็เดินเข้ามาวางของไว้ในร้าน มีของคาวของหวานแล้วจะขาดน้ำดื่มได้ยังไง
มีตำรวจมานะทุกคน เขาน่าจะไม่ให้ขายตรงริมถนนน่ะ อาจจะต้องไปหาที่ขายใหม่这个是什么？
这是酥皮油糕，鲜明吃，小伙子。
What's this?
Yeah，可以。Where are you from?
Japan.
Japan.
Yeah. You're from
美女，他老家哪里
Thailand.
Ah, <laughs>
的？你也吃一个，我给你拿一个。
哦，谢谢。You study here?
yeah.
How long? How long do you come here?
2 years old.
2 years. Wow.
Yeah.
เดินไปเจอคนญี่ปุ่นคนหนึ่งยืนซื้อของอยู่ คุณลุงก็เลยให้ช่วยแปลแล้วแถมแป้งทอดมาให้หนึ่งชิ้น
豆浆。
Yeah.
Okay.
You can try this.
Never mind. I can buy more.
No, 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 no. You can try this.
Oh, thank you so much.
No problem.
茉莉豆浆。Bye bye. Have a good one. 他给我了一杯，阿姨。好，谢谢。คือเราจะเดินมาซื้อน้ำเต้าหู้มะลิใช่ปะ ได้มาหนึ่งแก้ว แล้วก็ได้อันนี้ที่คุณลุงแถมมาอีกหนึ่งชิ้น
เราก็ได้นำเต้าหู้กับแป้งทอดกลับมาแบบงงๆ เสร็จแล้วก็เดินกลับมากินมื้อเช้าที่จริงใจ
แป้งทอดไส้เนื้อวัว อร่อย เขาปรุงไส้มาอร่อยอ่ะ แป้งกรอบๆ อร่อย
ถ้าที่ไทยมีกุ้งกระเบื้อง อันนี้ก็น่าจะเป็น feel เนื้อกระเบื้อง บางแบงทอดมากรอบๆ
ที่คุณลุงให้มาเมื่อกี้ เป็นไส้หวานทุกคน อร่อยดีเนาะ แต่ว่าแป้งเขาหนานิดนึง เป็นไส้น้ำตาลอ่ะ
โควตาของทอดของเดือนนี้ทั้งเดือน เรายกให้มื้อนี้ไปทั้งหมด มาลองชิมกันบ้างว่าน้ำเต้าหู้มะลิจะเป็นยังไง
อร่อยนะ น้ำเต้าหู้เบาๆ แล้วมีกลิ่นมะลิอ่ะทุกคน feel กินชามะลิแต่เป็นน้ำเต้าหู้
ของคาวจบก็ได้เวลาของหวาน เปิดด้วยโมจิที่ซื้อมาเมื่อกี้ ที่เขาบอกทำสดนวดใหม่ จะยังรู้สึกถึงเม็ดข้าวในแป้ง นุ่มๆหนึบหนับถูกใจ มาซีอาจจะไม่กินเจิงเกามันก็เหมือนขาดอะไร จะเป็น feel เค้กข้าวเหนียวนึ่งมาช่ำๆ เปิดออกมาก็คือหอมพุทรามากทุกคน
เหมือนอะไรอะเหมือนข้าวหลาม
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเทียบรสชาติออกมาเหมือนอะไรดี ถ้าใครเคยกินก็บอกหน่อยว่าเมนูนี้เหมือนอะไร กินเสร็จแล้วก็มาเดินตลาดต่อ โซนนี้จะเป็นตลาดสด มีผักมีเนื้อที่ชาวบ้านมาขายเอง แต่ของหวานโซนนี้เราว่าหน้าตาจริงใจ อันนี้เป็นยุ่ยหมี่ปิ้ง เห็นสีเหลืองแบบนี้เขาบอกว่าทำจากน้ำข้าวโพดคั้นสด เอามาผสมแป้งตรงกลางใส่ไส้หนึ่งเตาใช้เวลาทำประมาณ 15 นาทีหนึ่งรอบทำได้ประมาณ 60 อัน มีให้เลือกทั้งหมด4ไส้ทุเรียนถั่วแดงโยเกิร์ต รสดั้งเดิมก็จะไม่ใส่อะไร
5อัน50 บาท
เดินมาอีกหน่อยเจอร้านเค้กข้าวทำเป็นรูปกระต่ายมีหลายไส้น่ารักถูกใจ
这是桂花的，这种一盒能装7个。
มีไส้ดอกหอมหมื่นลี้เชอร์รี่บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่มะม่วงแล้วก็งาดำ
7块5，7块5。
7.5หยวน
那4块。
คนจีนบอกตลาดที่นักท่องเที่ยวมาราคาจะค่อนข้างสูง แต่ที่นี่จะมีโซนของสด
9块钱。
เป็นถนนเส้นยาวคู่ไปกับกำแพงเมือง คนในพื้นที่แถวนี้ก็มาจ่ายตลาดกัน
啊，我到这的话差不多是6点多、6点半左右。
你是下一步出来了？
明天不一定来了， <laughs> 我今天来我就行了。我礼拜六、礼拜天我天天都有，一号今天出来就可以了。
啊，我想着你不出来了。
嗯，吃点啥？这个要几个？
要2个，可以直接吃的。
嗯，这你不吃过我家的吗？这个好吃，这个比那个机器做的要好吃。5块，310克。
ผักกาด1หยวนทุกคน 500 กรัม1หยวน ก็ถูกนะ
33块钱的，
快2块啊，红烧2块。
มีครบทั้งของคาวของหวานแล้วราคาคือไม่แพง ที่สำคัญอยู่กลางเมืองมาง่ายมาก สมมงตลาดเช้าที่ดังที่สุดในเมืองซีอาน เสี่ยวนั้นเหมือนเจ้าชื่อเปิด6โมงถึง9โมง ยกให้เป็นสวรรค์ของ street food จีน ของขึ้นชื่อเมืองซีอานมีหมด ถ้าฝนไม่ตกคนน่าจะเยอะมาก ใครมาก็ลองไปได้ทุกคน